งวงอ่ะ เสียงไก่งวงนะครับ อ่ะตัวนี้กิน เอา สวัสดีครับ วันนี้พาเบิ่งไก่งวงครับ ไก่งวงพ่อพันธุ์นะครับ ตัวผู้ตัวดำๆ3ตัวนี่เป็นตัวผู้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมีย งวงงวงมานี่งวงงวง งวงงวงมานี่ มานี่ มานี่มา มานี่กินแตงกินแตงมานี่เร็ว วาง เฮ้ย นี่มานี่เร็ว โชว์หน่อยเร็ว โชว์กล้องหน่อยเร็ว เออ เอาเลยขู่เลยขู่เต็มที่เลย ไม่มีแตงโมให้กินเลย อันนี้นี่กัน ขู่เดี๋ยวขู่มันขู่มันขู่ครับ มันห่วง ของตัวเมีย ไอ้งวงห่วงตัวเมียใช่ไหมเนี่ย งวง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  อันนี้ตัวนี้ขาไม่ค่อยดีนะครับ ขาเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้ว พ่อพันธุ์ก็จะมีเอาหายไปไหนตัวหนึ่ง เนี่ยตัวผู้นะครับอันนั้นรุ่นลูกตัวกลางรุ่นลูกครับตัวเหลือตัวเดียว มีเป็น20เหลือตัวเดียวนะครับ ตอนนี้รุ่นลูกเหลือตัวเดียว ว่าง มันห่วงห่วง เดี๋ยวพาไปดูโอ้นั่นตัวนั่นเฝ้าลูกอยู่ครับ ไปดู ง่วง ง่วงง่วงง่วง อันนี้คือลูกไก่งวงนะครับที่เรา ถ่ายตอนที่ฟักครั้งแรกนะครับฟักไข่ครั้งแรก มีแม่มาเฝ้าอยู่แล้วมีไก่บ้านเลี้ยงด้วยกันมันก็เลยอยู่ด้วยกันนะครับ10 กว่าตัวเหลืออยู่ไม่กี่ตัวเหลืออยู่10 ตัวพอดีเลยไปแล้วไปแล้ว นั่นคือรุ่นลูกนะครับ ง่วงง่วง ไปดิ นี่ครับนี่ลูกไก่งวง ที่เราถ่ายคลิปตอนที่ฟักครั้งแรกนะครับ ยังไม่โตเลยครับ ตัวขาวๆส่วนมากก็จะเป็นตัวเมียนะครับ แล้วตัวดำๆก็จะเป็นตัวผู้สีน้ำตาลอ่ะ นี่ตัวหนึ่ง ไก่งวง ไหนล่ะ ไปไหนหมด ปล่อยนะครับ ตอนแรกเลี้ยงไว้ในกรงนะครับ แล้วก็ลองปล่อยดูว่ามันจะรอดหรือเปล่า ไปแล้วไปไหน ตัวไก่งวงนะครับ นี่ ตามันเป็นอะไรไม่รู้ เราไปดูพ่อพันธุ์นะ แมว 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 ไหนงวงอ่ะ ดู โชว์ ไก่งวง ไหนดูดิ ตัวนี้มันชอบ นั่งเอานั่งด้วยกันมา นี่ อันนี้มา นี่ อะไร ไม่มีอะไรให้กินเลย เอา จิกมือเฉย จะชอบกินแตงโมชอบเอาแตงโมให้นะครับ เนาะ
ไอ้ มันบานมาแล้วมัน
นะ
จะเอาแมวน้อยอีกบ่
บัว ผู้ใดบัวไปปล่อยห้วยเห็น มันเห็นไฟมันแล่นลงมาแต่ขาหมุนมัน ตอนนี้ตนยังไงเงี้ยวมันห้อง มันมาพ้อน้ำมันตกใจมันนึกว่าเฮาแยงไฟมันหามันนะแสดงว่าแมวบ้านน่ะ มันมาติดอยู่ฝั่งน้ำลงน้ำตัวน้อยๆเออก็เลยตัวนึง
ลงน้ำบ่ได้
แค่ไฟเอาไปปล่อย
ถือคือหยัง
มัน ข้ามมาบ่ได้
แมวเจ้าออกสี่ตัวเหมือนกัน
นั่นแหล้วเมื่อวานก็ไปเฝ้า
มันลองอ่ะ
เออเดี๋ยวหอยอยู่
น้องแมว
เออ
อยู่หน้า
บ่หุ่นไม่หอยอยู่
ใส่
หุ่น ในครัวไหม
มันกินได้อยู่
หอยไหม
เนาะ
เฮ็ดของขลังบ่ นี่กับไก่บ้านนะครับนู่น ไก่น้อย ไอ้ตัวนี้แย่งซีนตลอด งวงงวงมานี่งวงงวงมานี่ มานี่ นึกว่าของกิน นี่
เออถ่ายรูปลิงไว้ลูกเบิ่งลูกเพิ่นก็ซนคือลิง
ไป
หายายไปใส่ดอก มากินข้าวมา แม่จอคนนี้บ่ไปนะเฮาติ มันสิถามในวัดติ
ไปนอนห่มไม้นั้น ทางดีๆห่มไม้นั่น อาทิตย์ก็ไปขางให้น้องตัว
อาทิตย์ก็บ่อยากแล้วไปดอกอาทิตย์
เฮ็ดให้หลานนั่นเฮ็ดคือกันนั่นล่ะ
อืม